สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชีวิตล่าสุด โอ๋ เพชรดา หายหน้าจากวงการ แต่งผู้กำกับดัง ชีวิตล่าสุด โอ๋ เพชรดา ในวัย สี่สิบสี่ ปี เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะ สำหรับโอ๋ เพชรดาเทียมเพชร นักแสดงชาวไทยที่เข้าวงการบันเทิง จากการประกวด Dutchie Boy and Girl จบการศึกษาที่วิทยาลัยสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา จบการศึกษาปริญญาโทที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา และจบการศึกษาระดับปริญญาเอกที่คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มีศักดิ์เป็นน้องสาวของเบนทรายหุ่นน้อยหรือน้องทราย พิธีกรรายการชุมทางเสียงทองทางช่องเจ็ดสีด้วย อีกทั้งยังมีผลงานร่วมกับเอชยามากมายเลย ในการชุมนุม หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม วันของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เมื่อพ.ศ. สองห้าห้าหนึ่ง โอได้เข้าร่วมด้วยทั้งกิจกรรมที่จังหวัดสงขลาบ้านเกิด และที่กรุงเทพมหานคร ด้านชีวิตส่วนตัว โอคบหาดูใจกับฟิลกิติศักดิ์ ชีวาสัจจาสกุล แฟนหนุ่มผู้กำกับ คบหาดูใจกันมานานถึง สิบ ปี เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม พ.ศ. สองห้าหกศูนย์ ได้จัดพิธีหมั้นที่ณ อากาลิโก สตูดิโอ สุขุมวิท ห้าสิบเอ็ด และงานฉลองมงคลสมรสวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พ.ศ. สองห้าหกศูนย์ จัดที่ณ อุทยานวังตะไคร้จังหวัดนครนายก บรรยากาศเป็นไปอย่างเรียบง่าย และมีคอนเซปต์ตามที่คู่บ่าวสาวตั้งใจ วาดแบบเอาไว้ โดยเฉพาะธีมสีฟ้าเทาที่ให้กลิ่นอายของความอบอุ่นและธรรมชาติผสมกัน โดยงานนี้มีเพื่อนๆคนสนิทในวงการบันเทิงมาร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวกันอย่างคับคั่ง ซึ่งหลังจากที่โอแต่งงานแล้ว เธอก็ห่างหายจากวงการบันเทิงไปสักพักใหญ่ๆเลยค่ะ เพื่อขอใช้ชีวิตคู่อย่างเต็มที่ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น โอก็ไปเที่ยวกับสามีตลอด แต่ว่าก็ยังคงไร้วี่แววเรื่องทายาทนะคะ โดยก่อนหน้านี้ โอเคยเผยกับสื่อว่า แม้จะยังไม่มีลูก แต่ก็ไม่เหงา เพราะว่าที่บ้านเป็นครอบครัวใหญ่ ได้เลี้ยงหลานๆ ก็มีความสุขแล้ว ปัจจุบันโออายุ สี่สิบสี่ ปีแล้วค่ะ ที่สำคัญเธอกลับมารับงานละครได้สักพักแล้ว ในฐานะนักแสดงอิสระ อย่างเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ก็เพิ่งไปร่วมงานบวงสรวงละครเรื่อง สาปซ่อนรัก แฟนๆ รอชมกันได้เลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคบข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ